สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ คุณอาจคิดว่า KK PARK จบแล้ว แต่ความจริงเพิ่งเริ่มต้น เมื่อระเบิดลูกนั้นไม่ได้ทำลายแค่ตึก แต่มันได้จุดไฟที่กำลังลุกอยู่ในโลกดิจิทัล และกำลังเผาเราทุกคนทีละน้อย ฟังให้จบ แล้วคุณจะเข้าใจว่า ไฟที่ยังไม่ดับ มันอยู่ใกล้กว่าที่คิด
ตอนที่หนึ่งอาณาจักรในเงามืด กลางคืนในเมืองชายแดนที่เงียบงัน แสงไฟจากอีกฝั่งของแม่น้ำเมยยังส่องวูบไหว ฝั่งนั้นคือเมียนมา และในเงาแห่งแสงไฟนั้น มีบางสิ่งที่คนไทยหลายคนไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันคือ KK PARK อาณาจักรที่ถูกสร้างขึ้นกลางเมืองเมียวดี อาคารสูงเรียงราย ไฟระยิบระยับ เหมือนเมืองสมัยใหม่ในประเทศที่กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว แต่เมื่อมองให้ลึกลงไป นี่ไม่ใช่เมืองแห่งความฝัน แต่คือกับดักของความหวัง ที่นั่นไม่มีคนมาเที่ยว มีแต่คนที่หนีไม่ได้ KK PARK เคยถูกโปรโมทเป็นว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษ โครงการลงทุนจีนเมียนมาที่จะเปลี่ยนพื้นที่ชายแดนให้กลายเป็นเมืองทันสมัย แต่เบื้องหลังของตึกหรูเหล่านั้น คือแรงงานที่ถูกล่อลวงมาจากหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทย คนหนุ่มสาวที่เห็นโฆษณางานต่างประเทศ รายได้ดี แต่สุดท้ายถูกส่งเข้ามาในค่ายที่มีรั้วลวดหนาแน่น มือถือถูกยึด อิสระหายไป ถูกสั่งให้หลอกลวงผู้อื่น ในเกมที่พวกเขาไม่เคยอยากเล่น คนบางคนทำงานหลอกเหยื่อทั้งวัน โดยไม่เคยเห็นแสงแดด ไม่มีใครพูดถึงพวกเขา ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วย เพราะ KK PARK ไม่ได้อยู่ในมือของรัฐบาลเมียนมาโดยตรง แต่มันถูกควบคุมโดยกองกำลังกะเหรี่ยง และกลุ่มทุนจีนที่อยู่เหนือกฎหมาย มันคือโลกที่ไม่มีแผนที่ ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าข้างในเกิดอะไรขึ้น มีแต่เสียงเล่าจากคนที่หนีออกมาได้ ว่าในนั้นมีทั้งการทรมาน การบังคับขู่เข็ญ และการซื้อขายชีวิตคนเหมือนสินค้า ทุกอย่างเชื่อมโยงกับโลกออนไลน์ มีระบบดาวเทียมส่วนตัว มีอินเทอร์เน็ตที่ไม่ผ่านรัฐ มีอุปกรณ์ไฮเทคที่ซื้อมาด้วยเงินสกปรกจากการโกง เงินจากเหยื่อในไทย จีน มาเลเซีย และยุโรป ถูกส่งกลับมาที่นี่ เหมือนน้ำหล่อเลี้ยงเมืองแห่งความมืดให้เติบโตขึ้นทุกวัน กองทัพเมียนมารู้ดีว่ามีอะไรเกิดขึ้น แต่หลายปีที่ผ่านมาไม่มีใครกล้าแตะต้อง KK PARK เพราะเบื้องหลังของมันซับซ้อนกว่าที่คิด ทั้งกองกำลังกะเหรี่ยง ทั้งทุนจีน ทั้งนักการเมืองท้องถิ่น ต่างมีส่วนได้ส่วนเสีย มันจึงกลายเป็นพื้นที่ต้องห้าม ที่คนธรรมดาไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะเข้าไปใกล้ แต่แล้วกลางเดือนตุลาคมปี สองห้าหกห้า เสียงแรกที่ดังขึ้นเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล ผู้คนในฝั่งแม่สอดได้ยินเสียงคล้ายระเบิด บางคนเห็นเปลวไฟลุกขึ้นจากอีกฟากแม่น้ำ ข่าวลือเริ่มแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว กองทัพเมียนมาบุก KK PARK ทิ้งระเบิดตึกสแกมเมอร์ กวาดล้างเครือข่ายแก๊งหลอกลวง แต่แท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ มีบางคนบอกว่าเป็นปฏิบัติการจับกุม บางคนบอกว่าเป็นการโจมตีด้วยระเบิดจริง บางคนบอกว่าเป็นเพียงการขู่แสดงอำนาจ ไม่มีใครรู้ เพราะไม่มีสื่อใดเข้าไปถึงจุดเกิดเหตุได้ ภาพถ่ายจากดาวเทียมถูกเผยแพร่ เห็นเพียงควัน เห็นเพียงเงาไฟในยามค่ำ แต่ไม่มีใครเห็นว่ามีใครตายหรือใครรอด ในขณะที่สื่อบางแห่งพาดหัวแรงว่าพม่าทิ้งระเบิดรังสแกมเมอร์ อีกฝั่งกลับรายงานว่าเป็นการเข้าตรวจสอบยึดอุปกรณ์ Starlink เพื่อปิดระบบอินเทอร์เน็ตของเครือข่ายหลอกลวง สองภาพ สองความจริง แต่ทั้งคู่สะท้อนสิ่งเดียวกัน คือ KK PARK ไม่ใช่พื้นที่ที่ปลอดภัยอีกต่อไป คำถามคือทำไมตอนนี้กองทัพเมียนมาถึงลงมือทำไมถึงเลือกช่วงนี้ที่จะโจมตี นักวิเคราะห์บางคนเชื่อว่าเพราะแรงกดดันจากต่างประเทศเริ่มสูง จีนเองไม่พอใจที่ชื่อของตนถูกพัวพันกับเครือข่ายสแกมเหล่านี้ และกองทัพเมียนมาพยายามแสดงบทบาทว่าพวกเขาควบคุมได้ แต่ในอีกมุมหนึ่งมีคนเชื่อว่าการบุก KK PARK ไม่ใช่เพื่อทำลายเครือข่ายสแกม แต่เพื่อเข้าครอบครองผลประโยชน์แทนที่กลุ่มทุนเดิม นั่นด้วยเหตุผลใด เสียงระเบิดที่ดังขึ้น คือจุดเริ่มต้นของการเปิดเผยเมืองในเงามืดแห่งนี้ เพราะเมื่อไฟลุกขึ้นกลางราตรีความลับก็ไม่อาจซ่อนต่อไปอีกได้ และนี่คือเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดของอาณาจักรที่ถูกสร้างจากเงินสกปรก และล่มสลายเพราะความโลภของตัวเอง ในตอนต่อไปเราจะเข้าไปไกลกว่านี้ สู่เมืองที่ไม่มีแผนที่ เมืองที่โลกออนไลน์เรียกมันว่า ขุมนรกของคนยุคดิจิตอล
ตอนที่สอง เมืองที่ไม่มีแผนที่ ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำเมยในสายตาคนไทย มันอาจดูเหมือนเมืองธรรมดา มีตึก มีแสงไฟ มีชีวิตกลางคืน แต่ในความจริง มันไม่เคยมีอยู่บนแผนที่ทางการของเมียนมาเลย KK PARK เมืองที่ไม่มีรหัสไปรษณีย์ ไม่มีชื่ออยู่ในทะเบียนเมือง ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าใครเป็นเจ้าของ แต่ทุกคนรู้ว่ามันคือศูนย์กลางของโลกมืดออนไลน์ ผู้คนมากมายถูกหลอกให้เดินทางมาที่นี่ จากกรุงเทพ จากโฮจิมินห์ จากกัวลาลัมเปอร์ บางคนถูกบอกว่าจะได้ทำงานในบริษัทเทคโนโลยี บางคนถูกหลอกว่ามาทำงานบริการลูกค้าชาวต่างชาติ แต่เมื่อมาถึงชายแดนเมียวดี ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป รถตู้รับส่งจะพาไปยังอาคารสูงหลังหนึ่ง มีรั้วลวดหนาแน่น มีทหารถือปืนยืนเฝ้า โทรศัพท์ถูกยึด บัตรประชาชนหายไป ประตูปิดแน่น จากนั้นพวกเขาก็หายไปจากโลกภายนอก ข้างในคือระบบที่ทำงานอย่างแม่นยำ มีชั้นเรียนสอนโกงออนไลน์ มีหัวหน้าที่เรียกว่าบอส มีสคริปต์คำพูดไว้หลอกเหยื่อ และมีกล้องวงจรปิดคอยจับตาทุกการเคลื่อนไหว ใครทำยอดไม่ได้จะถูกลงโทษ ใครพยายามหนีจะถูกขายต่อไปยังค่ายอื่น มีบางคนถูกขายต่อถึงสามครั้ง ในแต่ละครั้งราคาชีวิตลดลง
เงินจากเหยื่อในต่างประเทศ ถูกโอนเข้าบัญชีที่ซับซ้อน ผ่านคริปโต ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ สุดท้ายกลับมาหล่อเลี้ยง KK PARK ให้โตขึ้นอีก มันกลายเป็นเมืองจำลองที่ไม่ขึ้นกับรัฐบาลใด มีไฟฟ้าเอง มีระบบเน็ตผ่านดาวเทียม แม้แต่กองทัพเมียนมายังเข้าไม่ถึงโดยตรง เพราะพื้นที่นี้อยู่ในอิทธิพลของกองกำลังกะเหรี่ยง กลุ่มชาติพันธุ์ที่ควบคุมพื้นที่แนวชายแดน และยังมีข้อตกลงลับกับนายทุนจีน ที่นำเงินเข้ามาสร้างอาคาร โรงแรม คาสิโน แต่แท้จริงคือศูนย์สแกมระดับโลก นี่คือรัฐเงาที่มีอำนาจของตัวเอง กฎหมายของเมียนมาใช้ไม่ได้ ตำรวจก็ไม่กล้าเข้า สื่อไม่มีสิทธิ์ถ่ายภาพ มันคือโลกอีกใบที่อยู่แค่ข้ามแม่น้ำจากประเทศไทย แล้วเมื่อเกิดเหตุการณ์บุก KK PARK ผู้คนในนั้นบางส่วนหนีออกมาได้ หลายร้อยชีวิตหลบหนีเข้ามาทางฝั่งแม่สอด ชายหญิงเดินข้ามน้ำเมยตอนกลางคืน บางคนบาดเจ็บ บางคนไม่พูดภาษาไทยเลย แต่ทุกคนมีสิ่งหนึ่งเหมือนกัน คือ ความกลัว คนที่หนีมาเล่าว่าในนั้นเต็มไปด้วยคนที่ถูกบังคับ บางคนโดนไฟช็อตเพื่อยอมทำงาน บางคนเห็นเพื่อนถูกฆ่าต่อหน้า และเมื่อมีเสียงระเบิดดังขึ้น ทุกคนรู้ว่ามันคือโอกาสเดียวที่จะรอด แต่เมื่อหนีมาได้ เรื่องก็ยังไม่จบ เพราะฝั่งไทยเองก็เริ่มเดือดร้อน แม่สอดกลายเป็นจุดพักของผู้ลี้ภัยหลายพันคน บางคนไม่มีเอกสาร ไม่มีเงิน ไม่มีที่อยู่ หลายคนมีบาดแผลทั้งกายและใจ หน่วยงานไทยต้องรับภาระหนัก ทั้งการคัดกรอง การรักษา การหาที่พัก และยังต้องเผชิญแรงกดดันจากต่างประเทศที่ถามว่าจะส่งคนเหล่านี้กลับหรือไม่ แต่เราจะส่งกลับได้อย่างไร ในเมื่อฝั่งโน้นยังเต็มไปด้วยอาวุธและความตาย คนไทยในพื้นที่เริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัย เพราะมีรายงานว่ากลุ่มสแกมบางส่วนแฝงเข้ามาฝั่งไทย บางคนพยายามเปิดกิจการใหม่ บางคนซ่อนตัวในเมือง บางคนยังมีเครือข่ายออนไลน์ที่ดำเนินอยู่อย่างเงียบๆ มันไม่ใช่เพียงปัญหาของเมียนมาอีกต่อไป แต่มันเริ่มลุกลามมาถึงเรา แม่สอดจึงกลายเป็นจุดที่เปราะบางที่สุดของประเทศ ระหว่างมนุษยธรรมและความมั่นคง เราจะช่วยคนที่หนีมาได้มากแค่ไหน ในขณะที่ไม่ให้ภัยไซเบอร์เหล่านี้กลับมาเกิดใหม่ คำถามเหล่านี้ไม่มีคำตอบง่ายๆ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นใน KK PARK มันไม่ใช่แค่การหลอกลวงทางออนไลน์ แต่มันคือระบบธุรกิจข้ามชาติที่ใช้คนเป็นเครื่องมือ และประเทศเป็นทางผ่าน ทุกวันนี้แม้จะมีรายงานว่ากองทัพเมียนมาควบคุม KK PARK ได้แล้ว แต่ไม่มีใครรู้จริงว่าข้างในยังมีใครอยู่หรือไม่ บางคนเชื่อว่ามันถูกเผาทิ้ง บางคนเชื่อว่ามันยังดำเนินต่อในเงามืด เพียงแต่ย้ายเซิร์ฟเวอร์ไปอีกเมือง
และในขณะที่เรายังถกเถียงกันว่าเกิดอะไรขึ้นแน่ มีผู้คนอีกจำนวนมากที่ยังถูกหลอกอยู่หน้าจอมือถือ โดยไม่รู้เลยว่าเงินที่เขาส่งไปกำลังหล่อเลี้ยงค่ายเหล่านี้ให้โตขึ้นอีก KK PARK จึงไม่ใช่แค่พื้นที่ทางภูมิศาสตร์ แต่มันคือภาพสะท้อนของโลกยุคใหม่ที่อาชญากรรมไม่ต้องใช้ปืน แค่มีอินเทอร์เน็ตและความโลภของมนุษย์ คนหนีไทยมาเพราะหวังจะเริ่มใหม่ แต่ฝั่งไทยเองก็เริ่มต้องรับมือกับเงาที่ขยายตัวตามมา นี่คือผลพวงจากเมืองที่ไม่มีแผนที่ เมืองที่ไม่มีรัฐบาลรับผิดชอบ เมืองที่สร้างจากเทคโนโลยีและคำโกหก และบางทีระเบิดที่ตกในวันนั้นอาจไม่ได้ทำลายแค่ตึก แต่มันได้จุดไฟให้โลกรู้ว่า ยังมีขุมนรกดิจิทัลที่อยู่ห่างจากเราเพียงแค่แม่น้ำสายเดียว ในตอนต่อไป เราจะตามไปดูเบื้องหลังของการบุกโจมตีครั้งนั้น ใครสั่ง ใครได้ประโยชน์ และใครกำลังเล่นเกมนี้อยู่ในเงามืดอยู่ นี่คือจุดเริ่มต้นของ ปฏิบัติการเงา ปฏิบัติการที่อาจเปลี่ยนแผนที่อำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปตลอดกาล
ตอนที่ สาม ปฏิบัติการเงา เช้าวันหนึ่งของเดือนตุลาคม เสียงระเบิดจากฝั่งเมียนมาดังก้องข้ามแม่น้ำเมย ควันลอยขึ้นเหนือเส้นขอบฟ้า และชื่อของ KK PARK ก็กลายเป็นข่าวใหญ่ในชั่วข้ามคืน แต่ไม่มีใครรู้แน่ว่าปฏิบัติการนั้นเริ่มต้นอย่างไร ใครเป็นคนสั่ง และทำไมถึงเลือกเวลานี้ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นเพียงเหตุการณ์ทหารโจมตี แต่มันคือการเคลื่อนไหวเชิงยุทธศาสตร์ที่โยงใยทั้งการเมืองภายในประเทศเมียนมาและผลประโยชน์ข้ามพรมแดน หลังรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กองทัพเมียนมาถูกกดดันอย่างหนักจากนานาชาติ เศรษฐกิจทรุด ทุนต่างชาติถอนตัว และกองกำลังกะเหรี่ยงที่เคยเป็นพันธมิตรเริ่มแข็งข้อ ขณะเดียวกัน กองทัพถูกกล่าวหาว่าปล่อยให้แก๊งสแกมดำเนินการในพื้นที่ชายแดน รวมถึงใน KK PARK ซึ่งมีความเชื่อมโยงกับนักธุรกิจจีนบางกลุ่มที่ใช้เงินซื้ออิทธิพลในพื้นที่นี้ เมื่อแรงกดดันทั้งจากจีนและโลกภายนอกเพิ่มสูงขึ้น กองทัพเมียนมาต้องแสดงให้เห็นว่าพวกเขายังควบคุมสถานการณ์ได้ ดังนั้นการบุก KK PARK จึงไม่ใช่แค่การปราบสแกมเมอร์ แต่มันคือการแสดงอำนาจเพื่อบอกทั้งโลกว่ารัฐยังอยู่เหนือเงามืดเหล่านั้น แหล่งข่าวทหารเมียนมาบางแห่งระบุว่าหน่วยพิเศษได้เคลื่อนกำลังเข้าปิดล้อม KK PARK โดยมีปฏิบัติการทางอากาศสนับสนุน พร้อมเข้าตรวจค้นยึดอุปกรณ์ดาวเทียม Starlink และจับกุมผู้ต้องสงสัยกว่า สองพัน คน
แต่ภาพจากดาวเทียมและเสียงที่ได้ยินจากฝั่งแม่สอด กลับคล้ายการโจมตีด้วยระเบิด หลายฝ่ายเชื่อว่ามีบางอาคารถูกทำลายเพื่อไม่ให้ร่องรอยคงอยู่ และเพื่อปิดปากพยานภายใน ไม่มีใครรู้ว่าในคืนนั้นมีใครรอดออกมาบ้าง มีเพียงผู้หนีรอดไม่กี่สิบคน ที่เล่าว่าพวกเขาวิ่งฝ่าความมืดข้ามแม่น้ำมาไทย พร้อมเสียงปืนและเปลวไฟอยู่เบื้องหลัง ในอีกฝั่งของพรมแดน ประเทศไทยกลายเป็นผู้รับผลกระทบโดยตรง เริ่มจากเสียงระเบิดที่ทำให้ชาวแม่สอดตื่นตระหนก โรงเรียนบางแห่งต้องสั่งปิดชั่วคราว คนในพื้นที่หลีกเลี่ยงการเดินทางใกล้ชายแดน เพราะไม่รู้ว่าเสียงต่อไปจะดังขึ้นเมื่อไหร่ หน่วยงานความมั่นคงไทยต้องเพิ่มกำลังลาดตระเวน ตั้งจุดตรวจตลอดแนวชายแดน เพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่มติดอาวุธ หรือผู้เกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมหลบหนีเข้ามา จากนั้นไม่นานก็มีคลื่นของผู้ลี้ภัยหลายพันคนหลั่งไหลเข้ามา บางคนอ้างว่าหนีระเบิด บางคนเป็นแรงงานในค่าย KK PARK แต่แฝงมากับคนที่หนีภัยก็มีเครือข่ายอาชญากรรมไซเบอร์ที่พยายามเปลี่ยนชื่อหนีเข้ามาฝั่งไทย แม่สอดเริ่มเต็มไปด้วยคนแปลกหน้า มีคนพูดภาษาจีน ภาษาพม่า ภาษาเวียดนาม มีการเช่าบ้าน ซ่อนตัว ทำงานลับ บางคนเริ่มกลับมาทำสแกมออนไลน์อีกครั้งจากฝั่งไทย เพราะระบบยังไม่ถูกปิดจริงทั้งหมด หน่วยความข่าวรองไทยรายงานว่า มีการเคลื่อนไหวของเงินออนไลน์ ผ่านบัญชีม้าและกระเป๋าคริปโตที่โยงมาจาก KK PARK แม้เมืองนั้นจะถูกบุกไปแล้ว แต่เครือข่ายยังมีชีวิตอยู่ในโลกดิจิทัล ผลกระทบที่ไทยได้รับไม่ได้มีแค่ความมั่นคง แต่มันลามไปถึงภาพลักษณ์ระหว่างประเทศ เพราะเมื่อมีผู้ลี้ภัยจำนวนมาก สื่อโลกก็เริ่มตั้งคำถามว่า ไทยจะรับมืออย่างไร จะช่วยเหลือหรือจะผลักกลับ หน่วยงานไทยต้องเผชิญแรงกดดันสองทาง ด้านหนึ่งต้องรักษาความมั่นคงของชาติ อีกด้านหนึ่งต้องทำตามหลักมนุษยธรรม และยังต้องกันไม่ให้ประเทศกลายเป็นศูนย์สแกมแห่งใหม่ เศรษฐกิจชายแดนเริ่มซบเซา พ่อค้าแม่ค้าไม่กล้าเปิดร้าน นักท่องเที่ยวลดลง เส้นทางขนส่งสินค้าระหว่างแม่สอดเมียวดีถูกชะงัก ความสัมพันธ์ทางการค้ากับเมียนมาชะลอตัว และหลายบริษัทเริ่มหันไปใช้เส้นทางอื่น แทนที่จะผ่านชายแดนไทย ในมุมลึกของการทูต รัฐบาลไทยพยายามประสานกับฝ่ายเมียนมาอย่างระมัดระวัง เพราะไม่อยากให้เหตุการณ์นี้บานปลายเป็นความขัดแย้งชายแดน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า เหตุการณ์ที่ KK PARK ได้ทำให้เส้นแบ่งระหว่างความจริงและข่าวลือ กลายเป็นสิ่งที่เบลออย่างน่ากลัว บางคนบอกว่าเมียนมาต้องการทำลายฐานข้อมูลสแกมที่อาจเปิดโปงผู้มีอิทธิพลระดับสูง บางคนบอกว่านี่คือการต่อสู้แย่งชิงพื้นที่ผลประโยชน์ของกลุ่มทุนจีน และบางคนเชื่อว่าทั้งหมดเป็นการแสดงเพื่อสร้างภาพว่ากองทัพเมียนมากำลังกวาดล้างอาชญากรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใด คนไทยฝั่งชายแดนคือผู้ที่ต้องอยู่กับความไม่แน่นอน ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงปืนจากอีกฝั่ง พวกเขาไม่รู้ว่าจะลามมาถึงเมื่อไหร่ ทุกครั้งที่มีผู้หนีไขข้ามน้ำมา เจ้าหน้าที่ไทยต้องตัดสินใจทันทีว่าจะช่วยหรือจะกันไว้ และทุกครั้งที่มีข่าวการจับแก๊งสแกมในกรุงเทพ เราก็พบว่าเส้นทางเงินของมันมักจะย้อนกลับไปยังเมืองที่ไม่มีแผนที่ เมืองที่ชื่อว่า KK PARK ไฟที่จุดขึ้นในคืนนั้น อาจทำให้บางตึกพัง แต่ในอีกด้านหนึ่ง มันได้จุดไฟให้โลกเริ่มมองเห็นเครือข่ายที่เชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง ปฏิบัติการเงาจึงไม่ใช่แค่เรื่องของเมียนมา แต่มันคือภาพสะท้อนของภูมิภาค ที่เส้นแบ่งระหว่างรัฐกับองค์กรเถื่อนเริ่มบางลงทุกที และเมื่อไทยอยู่ห่างแค่ข้ามแม่น้ำเราก็หนีผลกระทบนี้ไม่พ้น ในตอนต่อไป เราจะเข้าสู่สนามรบที่มองไม่เห็น สงครามที่ไม่มีปืน แต่ใช้ข้อมูลเป็นอาวุธ สงครามข่าวที่ทำให้ความจริงถูกบิดไปทุกทิศ นี่คือสงครามข้อมูล สมรภูมิใหม่ที่กำลังเผาไหม้ทั้งภูมิภาค โดยที่ไม่มีใครรู้ตัว
ตอนที่ สี่ สงครามข้อมูล ในยุคที่ปืนอาจไม่ดังเท่าเสียงข่าว สงครามไม่ได้เริ่มจากการยิงกระสุน แต่มันเริ่มจากการเล่าเรื่อง และเหตุการณ์ที่ KK PARK คือหนึ่งในสนามรบของสงครามนั้น หลังเสียงระเบิดเงียบลง สิ่งที่ดังขึ้นแทนคือเสียงข่าวที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละประเทศ สื่อเมียนมารายงานว่า นี่คือปฏิบัติการปราบปรามครั้งใหญ่ เพื่อทำลายฐานอาชญากรรมไซเบอร์ จับกุมผู้ต้องสงสัยหลายพันคน และคืนความสงบให้ชายแดน สื่อจีนรายงานอย่างระมัดระวัง ใช้ถ้อยคำว่ากองทัพเมียนมาดำเนินการกับองค์กรผิดกฎหมายที่ใช้เทคโนโลยีในทางมิชอบ ไม่พูดถึงการทิ้งระเบิด ไม่พูดถึงผู้เสียชีวิต และไม่พูดถึงนักธุรกิจจีนที่อยู่เบื้องหลัง แต่สื่อไทยบางแห่งกลับใช้คำแรงกว่านั้น พม่าทิ้งระเบิดรังสแกมเมอร์ ไฟลุกกลางเมืองเมียวดี ระเบิดถล่ม KK PARK ภาพข่าวเต็มไปด้วยควันและความโกรธของสังคมออนไลน์ ในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ข่าวปลอม ข่าวบิดเบือน ข่าวขยายความหลั่งไหลเต็มโซเชียล บางโพสต์บอกว่ามีคนไทยเสียชีวิต บางโพสต์บอกว่าเป็นแผนของจีน บางโพสต์บอกว่าไทยอยู่เบื้องหลัง ไม่มีใครรู้ว่าอะไรจริง อะไรแต่ง เพราะในสงครามข้อมูล ความจริงไม่สำคัญเท่ากับเรื่องที่คนอยากเชื่อ กลุ่มผลประโยชน์บางกลุ่มใช้โอกาสนี้ในการชี้นิ้ว บางฝ่ายโจมตีกองทัพเมียนมา บางฝ่ายสร้างภาพว่าตัวเองคือผู้กล้าปราบอาชญากรรม บางฝ่ายใช้เหตุการณ์นี้เป็นเครื่องมือทางการเมือง และเมื่อข่าวลือเดินทางเร็วกว่าความจริง มันก็เริ่มสร้างแรงสะเทือนที่ข้ามพรมแดนมาถึงไทย ฝั่งไทยเริ่มเจอกระแสสังคมสองด้าน ด้านหนึ่งคือเสียงเรียกร้องให้ช่วยผู้ลี้ภัยจาก KK PARK อีกด้านหนึ่งคือเสียงกังวลเรื่องความมั่นคง เพราะในกลุ่มผู้หนีอาจมีตัวแปรของเครือข่ายสแกมที่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่จากฝั่งนี้ เจ้าหน้าที่ชายแดนถูกสั่งให้เข้มงวด แต่สื่อออนไลน์บางส่วนกลับวิจารณ์ว่าไทยไร้มนุษยธรรม เมื่อไม่เปิดประตูรับทุกคนที่หนีมา ฝ่ายความมั่นคงต้องรับแรงกดดันมหาศาล เพราะทุกการตัดสินใจถูกจับตามองโดยสื่อและโลกออนไลน์ที่พร้อมจะบิดเบือนทุกถ้อยคำให้กลายเป็นประเด็น ในขณะเดียวกัน ข่าวลือเรื่องกองทัพไทยจะร่วมโจมตีฝั่งเมียนมาก็ถูกปล่อยออกมาในกลุ่มต่างๆ แม้ไม่มีมูลความจริง แต่ก็เพียงพอจะสร้างความหวาดกลัวในพื้นที่ ธุรกิจชายแดนชะงัก การค้าหยุดนิ่ง นักท่องเที่ยวหายไป และคนในแม่สอดเริ่มมองไปยังอีกฝั่งด้วยความระแวง ประเทศไทยได้รับผลกระทบจากสงครามนี้โดยไม่ต้องยิงปืนแม้แต่นัดเดียว เพราะสิ่งที่ถูกยิงใส่เราคือข้อมูล
ข่าวเท็จบางชุดทำให้เกิดการตื่นตระหนกในตลาดทุน ค่าเงินในพื้นที่ชายแดนผันผวน ราคาทองในแม่สอดเพิ่มขึ้นผิดปกติ เพราะคนเริ่มแปลงเงินสดเป็นของมีค่า ในขณะที่ร้านค้าใหญ่หลายแห่งต้องลดเวลาทำงาน เพราะไม่รู้ว่าความวุ่นวายจะลามถึงเมื่อไหร่ และเบื้องหลังทั้งหมดยังมีคนบางกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากความสับสนนี้ เพราะทุกครั้งที่ข่าวปลอมแพร่กระจาย เงินก็เคลื่อนย้าย ตลาดมืดก็ขยาย และกลุ่มทุนเถื่อนก็ได้ช่องทางใหม่ในการฟอกเงิน ประเทศไทยกลายเป็นสนามรองของสงครามข่าว โดยที่เราแทบไม่รู้ตัว เมื่อสื่อบางแห่งแข่งกันรายงานก่อนตรวจสอบ เมื่อผู้คนแชร์โดยไม่คิด ความจริงก็เริ่มสั่นคลอน และความเชื่อกลายเป็นอาวุธที่ทำลายได้ร้ายแรงกว่าระเบิด ผลกระทบทางสังคมจึงลึกกว่าที่เห็น คนไทยบางส่วนเริ่มมองผู้ลี้ภัยจากฝั่งโน้นด้วยความเกลียด มองว่าเป็นภัย มองว่าเป็นตัวปัญหา ทั้งที่หลายคนเป็นเพียงเหยื่อที่หนีตาย เส้นแบ่งระหว่างเหยื่อกับผู้ร้ายเริ่มเบลอ จนสังคมไม่รู้จะยืนอยู่ตรงไหน และในขณะที่ไทยยังหาความจริง สงครามข้อมูลยังดำเนินต่อ โพสต์ใหม่เกิดขึ้นทุกวัน ข่าวลือใหม่ถูกผลิตทุกชั่วโมง และความจริงค่อยๆถูกกลืนหายไปกับกระแสที่ไม่มีที่สิ้นสุด นี่คือผลกระทบที่ลึกกว่าเศรษฐกิจ มันคือผลกระทบทางการคิด ที่ทำให้คนเริ่มไม่เชื่อในสิ่งใดอีกต่อไป เมื่อความเชื่อถูกทำลาย สังคมก็เริ่มสั่นไหว และนั่นคือสิ่งที่ผู้สร้างสงครามข้อมูลต้องการ เพราะเมื่อเราไม่รู้ว่าอะไรจริง พวกเขาก็สามารถเขียนความจริงใหม่ได้ตามใจ ประเทศไทยกำลังเผชิญสงครามที่ไม่มีเสียงปืน แต่กำลังเสียเลือดทางความจริง เราต้องเลือกว่าจะปล่อยให้ข่าวลือควบคุมเรา หรือจะกลับมามองโลกตามข้อเท็จจริง แม้บางความจริงจะไม่สวยงามก็ตาม ในตอนต่อไปเราจะไปต่อยังบทสุดท้ายของซีรีส์นี้ เมื่อฝุ่นควันเริ่มจาง คำถามสำคัญยังคงอยู่ ไฟที่ลุกใน KK PARK ดับจริงหรือไม่ หรือมันกำลังลุกต่อในเงามืดของโลกออนไลน์ นี่คือบทสรุปของเรื่องทั้งหมด ไฟที่ยังไม่ดับ เรื่องราวของโลกที่ไม่ต้องใช้ปืนก็ทำให้คนหายไปได้
ตอนที่ ห้า ไฟที่ยังไม่ดับ หลายสัปดาห์ผ่านไปหลังเหตุการณ์ที่ KK PARK เปลวไฟอาจดับลงแล้วในภาพถ่ายดาวเทียม แต่ไฟอีกชนิดหนึ่งยังคงลุกอยู่เงียบๆ ไฟของความกลัว ไฟของความไม่เชื่อใจ และไฟของความจริงที่ยังไม่ถูกเปิดเผยทั้งหมด กองทัพเมียนมาประกาศว่าปฏิบัติการเสร็จสิ้น เมือง KK PARK ถูกยึดคืน และผู้ต้องสงสัยจำนวนมากถูกจับกุม แต่ไม่มีใครได้เห็นภาพจริงของสิ่งที่เกิดขึ้นภายในนั้นเลย ไม่มีใครรู้ว่ามีคนตายเท่าไหร่ หรือมีใครหายไปบ้าง ในโลกออนไลน์ ข่าวเกี่ยวกับ KK PARK ค่อยๆเงียบลง แต่เบื้องหลังความเงียบนั้น เครือข่ายอาชญากรรมไซเบอร์ยังไม่หายไปไหน ข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองในภูมิภาคพบว่าหลังการบุก KK PARK เครือข่ายสแกมจำนวนมากได้ย้ายฐาน บางส่วนเคลื่อนลงใต้ไปยังเมืองเมียวดีฝั่งอื่น บางส่วนย้ายไปยังโครงการจีนในรัฐชาน และบางส่วนข้ามมาฝั่งไทย พวกเขาใช้ช่องทางหลบหนีของผู้ลี้ภัย ซ่อนตัวอยู่ในเมืองใหญ่ บางคนเปิดบริษัทใหม่ในกรุงเทพ บางคนใช้เงินที่ได้จากการสแกม ซื้อบัตรประชาชนปลอม เปลี่ยนชื่อใหม่ และเริ่มต้นธุรกิจสกปรกแบบเดิม เพียงแต่เปลี่ยน location สำหรับประเทศไทย ไฟจากอีกฝั่งจึงไม่ได้หยุดอยู่ที่แนวแม่น้ำเมย มันลามเข้ามาในระบบเศรษฐกิจดิจิทัลของเรา หลังเหตุการณ์นั้น มีรายงานว่าคนไทยตกเป็นเหยื่อของแก๊งหลอกลงทุนออนไลน์มากขึ้น รูปแบบใหม่ซับซ้อนกว่าเดิม และเงินจำนวนมากถูกโอนไปยังบัญชีที่โยงกับกระเป๋าเงินดิจิทัลต่างประเทศ ซึ่งส่วนใหญ่มีต้นทางจากเครือข่ายเดิมของ KK PARK เศรษฐกิจชายแดนแม่สอดยังไม่ฟื้น การค้ากับเมียวดีหยุดชะงัก ธุรกิจโลจิสติกส์ได้รับผลกระทบหนัก คนไทยหลายร้อยคนตกงาน ร้านอาหาร โรงแรมที่พักพังเงียบ เพราะไม่มีนักเดินทาง ไม่มีคนค้าขายเหมือนก่อน ในอีกมุมหนึ่ง แรงงานเมียนมาที่หนีจากค่ายเหล่านั้นยังคงเดินทางเข้ามาในไทยเรื่อยๆ บางคนต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่บางคนกลับถูกกลุ่มเดิมควบคุมอีกครั้ง ให้ทำงานสแกมออนไลน์ในฝั่งไทย หรือในประเทศเพื่อนบ้านอื่น มันเหมือนเชื้อโรคที่ย้ายร่าง ต่อให้เราปิด KK PARK เครือข่ายก็ยังคงอยู่ เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนเมือง แต่ไม่เคยหยุด ประเทศไทยได้รับผลกระทบหนักทางสังคม เพราะสังคมเริ่มหวาดระแวง ทุกคนเริ่มไม่ไว้ใจกันบนโลกออนไลน์ มีการเตือนกันทุกวันให้ระวังการลงทุน ระวังการโทรหลอก ระวังข้อความแปลกๆในมือถือ แต่ยิ่งเราระวัง เครือข่ายเหล่านั้นก็ยิ่งพัฒนา ใช้เทคโนโลยีใหม่ ปัญญาประดิษฐ์ ปลอมเสียง ปลอมหน้า ปลอมชื่อ และหลอกเหยื่อได้แนบเนียนขึ้นทุกวัน ในขณะที่รัฐบาลไทยต้องทุ่มงบประมาณมหาศาลเพื่อป้องกันอาชญากรรมไซเบอร์ และดูแลผู้ลี้ภัยจากเหตุการณ์ครั้งนั้น หน่วยงานท้องถิ่นต้องรับภาระเกินขีดจำกัด เพราะจำนวนคนหนีเข้ามาเพิ่มขึ้นทุกสัปดาห์ ประเทศไทยจึงไม่ใช่แค่ผู้รับข่าว แต่กลายเป็นผู้รับผลโดยตรงของไฟที่ยังไม่ดับ ในมุมเศรษฐกิจ การค้าชายแดนที่เคยทำรายได้ปีละหลายหมื่นล้าน หายไปกว่าครึ่ง เงินหมุนในพื้นที่ลดลง ความเชื่อมั่นของนักลงทุนสั่นคลอน หลายบริษัทเลื่อนแผนขยายธุรกิจ เพราะกลัวความไม่แน่นอนจากฝั่งเมียนมา ในมุมสังคม คนในพื้นที่ชายแดนเริ่มเหนื่อยล้า ต้องอยู่กับความกลัวที่ไม่รู้จะจบเมื่อไหร่ ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงดังในยามค่ำคืน หัวใจก็เต้นแรงขึ้นทันที เพราะไม่มีใครรู้ว่าเสียงนั้นคือระเบิดหรือแค่ฟ้าร้อง ในมุมจิตใจ เจ้าหน้าที่ที่ต้องทำงานกับผู้ลี้ภัยจำนวนมาก เห็นภาพคนบาดเจ็บ เห็นเด็กที่หายจากพ่อแม่ เริ่มมีภาวะเครียดสะสม แต่ก็ยังต้องทำงานต่อ เพราะรู้ว่าอีกฝั่งแม่น้ำยังมีคนที่รอความช่วยเหลืออยู่ และที่น่ากลัวที่สุดคือ ไม่มีใครรู้ว่าไฟครั้งนี้จะลามไปถึงไหน เพราะขณะที่สื่อเริ่มเงียบ ความจริงบางอย่างกลับเริ่มโผล่ขึ้นมา ว่าในเครือข่าย KK PARK มีคนไทยบางคนมีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นการฟอกเงิน หรือการให้ความช่วยเหลือด้านเทคโนโลยี
ความจริงที่ถูกกลบด้วยข่าวลือเริ่มค่อยๆ ปรากฏให้เห็น และเมื่อโลกออนไลน์ยังเต็มไปด้วยช่องโหว่ เมื่อผลประโยชน์ยังมหาศาล ไฟใน KK PARK จึงไม่เคยดับลงจริง มันเพียงเปลี่ยนรูปร่าง กลายเป็นไฟที่มองไม่เห็น ไฟที่ลุกอยู่ในหน้าจอมือถือของเรา ไฟที่กำลังเผาเวลา ความเชื่อ และเงินของผู้คนทีละน้อย ประเทศไทยไม่ได้อยู่ห่างจากเหตุการณ์นี้เลย เรายืนอยู่กลางมัน กลางสมรภูมิของเศรษฐกิจเทา กลางสงครามข้อมูล และกลางโลกที่จริงกับปลอมประปนกันอย่างแนบเนียน บางทีระเบิดที่ดังในวันนั้น อาจไม่ได้ทำลาย KK PARK เท่านั้น แต่มันได้ทำลายความมั่นใจของทั้งภูมิภาคไปพร้อมกัน และในวันที่โลกทั้งใบเชื่อมต่อกันด้วยอินเทอร์เน็ต ไม่มีประเทศไหนปลอดภัยจากไฟแบบนี้อีกต่อไป ไฟที่ยังไม่ดับอาจไม่ได้ลุกอยู่ในเมียวดีอีกแล้ว แต่มันลุกอยู่ในใจของเรา ทุกครั้งที่เรากดแชร์โดยไม่คิด ทุกครั้งที่เราเชื่อโดยไม่ตรวจสอบ และทุกครั้งที่เราหลับตาไม่มองความจริงที่อยู่ตรงหน้า นี่คือจุดสิ้นสุดของซีรีส์ KK PARK แต่ไม่ใช่จุดจบของเรื่องจริง เพราะตราบใดที่โลกยังหมุนด้วยความโลภและข้อมูลยังถูกใช้เป็นอาวุธ ไฟในเงามืดก็จะยังไม่ดับ และเราทุกคนคือผู้ที่อยู่ในเปลวไฟนั้นโดยไม่รู้ตัว